ครับสวัสดีผู้ที่ชื่นชมและชื่นชอบในการเลี้ยงไก่แจ้เนาะเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งไก่น้อยผมที่มันเพิ่งฟักไปนะครับ ตอนนี้ได้อยู่ประมาณได้อยู่3แม่บ่แม่นประมาณ ได้อยู่3แม่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งว่ามันมาฮอดมื้อนี้มันใหญ่ส่ำใดแล้วเดี๋ยวผมสิ ไปเบิ่ง ว่ามีสีใดแน่ ลักษณะเป็นจั่งใด โอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย นี่ครับเป็นดีนี่อันนี้เป็นแม่ที่สองเนาะคือผมปล่อยลงเหยียบดินแล้ว หลังจากตอนแรกผมพักไว้ อยู่ในกรงเนาะกรงอนุบาลนี่แหละ พอดีผมมีตัวใหม่ขึ้นไปแทนแล้วเป็นแม่สีดำ อันนี้ที่จริงมันบ่มีลูกสีดำนะครับมันมีสีดำอีกแม่หนึ่งที่มันลงแล้วผมก็เลยเอามาฝากเลี้ยง ผมเอามาฝากให้แม่นี่เลี้ยงให้แม่นี่มันก็ดีนะมันก็โอเคนะครับ แม่นี่ก็ถือว่าโอเคครับ เลี้ยงลูกได้ดี ผมฝากทั้งเบิด8ตัวเนาะ เอาลูกแม่ดำตอนนี้แม่ดำมันบ่ได้เลี้ยงลูกแล้ว ตอนนี้แม่ดำน่ะไปกับผู้บ่าวแล้วไปทางใดแล้วบุเนี่ย ผมก็เลยเอาลูกแม่ดำอีกแม่นึงมาฝากไว้กับตัวนี้ ใช่ขอเบิ่งลูกแน่นี่ ครับจะออกเป็นโทนสีขาวเนาะ ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ครับ แม่เลี้ยงเอง เดี๋ยวมาเบิ่งแม่สีขาวเนาะแม่สีขาวนี่เป็นแม่แรกที่เราเอาลงมาเลย แม่สีขาวน่ะลูกมีทั้งเบิด5ตัวครับ ตอนนี้ผมยังบ่ปล่อยแม่ออกไปเนาะ มีแค่ลูกย่างออกหากินครับ ครับหางชู่ล่ะ นี่คือแม่สีขาว ลูกเพิ่นหางชู่นะครับทั้งเบิด5ตัวตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่5ตัวคือเก่านะครับ ก็คือตอนนี้ยังรอดเบิดอยู่ ครับ สีขาว เดี๋ยวมื้อนี้ผมมีอีกแม่สีดำเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิให้แม่สีดำ ให้ลูกพาลูกลงดินพาลูกลงมาเคลียร์หาอาหารเนาะ มาครับที่นี่มาเบิ่งฟอร์มแม่สีดำ อันนี้เป็นแม่สีดำเนาะ ลูกมีแค่สองตัวครับสีดำ ดำ แข้งดำครับตัวดำแข้งดำ เพิ่งได้ประมาณ3 มื้อ 2-3 มื้อนี่แหละ คือแม่สีดำครับ เหลือลูกแค่สองตัว นะถ้ามา ถ้ารุ่นกันต่อไปครับ ว่าไงขึ้นมาฟอร์มจะดีฟอร์มจะสวยบ่ สำหรับฟอร์มไก่แจ้ปล่อยเลี้ยงสวนเนาะปล่อยเลี้ยงสวนหลังบ้าน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ คือสิขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ